พลังงานอย่างลึกตอน ปิโตรเลียมไทย ใครขุดเจาะ เมื่อเราทุกคนจำเป็นต้องดื่มนมเพื่อให้ได้พลังงานในการเจริญเติบโต งั้นประเทศไทยก็ต้องใช้ปิโตรเลียมที่เป็นกำลังขับเคลื่อนให้ประเทศพัฒนา กรมเชื้อเพลิงธรรมชาติ กระทรวงพลังงาน มีหน้าที่กำกับดูแลการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมในประเทศ เริ่มจากการสำรวจพื้นที่เบื้องต้น ส่งคลื่นไหวสะเทือนลงค้นหาปิโตรเลียม และการเจาะสำรวจ ซึ่งอาจมีค่าใช้จ่ายในการขุดเจาะเฉลี่ยต่อหลุมสูงถึง 300 ล้านบาท แต่โอกาสที่จะพบปิโตรเลียมแหล่งใหม่ที่คุ้มกับการลงทุนมีอยู่แค่ 1 ใน 10 เท่านั้น นั่นเพราะขนาดของแหล่งปิโตรเลียมที่พบในประเทศไทยเป็นเพียงแหล่งเล็กๆ เมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆ และบางครั้งเรายังไม่พบปิโตรเลียมเลย เช่น การขุดเจาะในฝั่งทะเลอันดามันที่สูญเปล่าไปถึง 19 ครั้ง ดังนั้นเพื่อเป็นการบริหารความเสี่ยง รัฐจึงต้องสรรหาบริษัทที่มีความพร้อมเข้ามาลงทุน ภายใต้การให้สัมปทานปิโตรเลียม โดยทุกบริษัทผู้ยื่นขอสิทธิ์ที่มีคุณสมบัติด้านเงินทุน ประสบการณ์ เทคโนโลยี และให้ผลประโยชน์ตอบแทนรัฐครบถ้วนตามกฎหมาย จะได้รับการพิจารณาเบื้องต้นโดยคณะทำงาน กรมเชื้อเพลิงธรรมชาติ ก่อนนำเสนอต่อคณะอนุกรรมการ คณะกรรมการปิโตรเลียม และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน เพื่อให้ความเห็นชอบ และได้รับอนุมัติจากคณะรัฐมนตรี โดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเป็นผู้ลงนามสัมปทานปิโตรเลียม เพื่อให้บริษัทผู้รับสัมปทานสำรวจและผลิตปิโตรเลียมภายในระยะเวลาที่กำหนด ตอนต่อไปมาดูว่าเราจะขุดเจาะปิโตรเลียมอย่างไร กรมเชื้อเพลิงธรรมชาติ กระทรวงพลังงาน